สวัสดีครับ บันทึกณวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกราบเรียนขออนุญาตนะครับ เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน นะครับ ที่เป็นการบอกกล่าวเล่าถึงหรือเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ที่ต่อเนื่องนะครับที่ต่อเนื่องนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างในนาม พระราชมงคลวัชราธรนะครับ หรือที่ ทราบกันดีโดยทั่วไปของบรรดาศิษยานุศิษย์ นะครับ ท่านผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ สายพระใหม่นะครับ ในนามหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม บ้านเหนือ ตำบลโนนหมักเค็ง อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์เถรานุเถระนะครับ ผู้ทรงบรรษาการภาษาธรรมผู้ทรงรัตตัญญูนะครับ ผู้ทรงรู้ราตรีนาน นะครับ ผู้มีอายุเกินร้อยนะครับ นะครับ ซึ่งถือว่าได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นนะครับ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองสระแก้วนะครับ ถึงแม้จะล่วงลา รับปล่อยวางนะครับธาตุขันธ์สังขารมหาพุทธรูปไปแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับ มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเรายังคงดำเนินเรื่อง นะครับ ในเรื่องลับลวงพรางนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพระพิมพ์พระปิดตานะครับ พระพิมพ์พระปิดตาจัมโบ้ นะครับ ที่เราได้บอกกล่าวเล่าถึงกันไปแล้วถึงสามตอนนะครับ นี่ถือว่าวันนี้เราจะมาปิดจ็อบนะครับ เรามาจะมาปิดจ็อบกัน นะครับ ให้เป็นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเรายังคงมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระพิมพ์พระปิดตาจัมโบ้รุ่นรวยล้นเหลือ นะครับ ก็ในวันนั้นนะครับ นะครับ เราได้บอกกล่าวเรื่องราวถึงนะครับ วาระในการนำฤกษ์นะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ และยังมีวาระที่นะครับ วาระที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอีกหนึ่งวาระก็คืองานกฐิน นะครับ งานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ก็คือในวันอาทิตย์ที่นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เราได้นะครับ ประมวลภาพให้ดูภาพประวัติศาสตร์นะครับ และในส่วนที่ผมจะอ้างอิงพิงถึงก็คือ นะครับ หนังสือนะครับ หนังสืออัตชีวประวัติหรือที่เป็นหนังสือ เปิดบันทึกนะครับจะเปิดบันทึกเปิดตำนาน นะครับของหลวงปู่บุดดา ปญฺญาธโรนะครับเพราะในครั้งนี้เราก็จะมาพูดถึง นะครับวัตถุมงคลนะครับที่ไปมีนะครับ ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพระพิมพ์พระปิดตานะครับรุ่นรวยล้นเหลือก็เนื่องมาจาก นะครับการจัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้นะครับ นะครับ นะครับก็ถือว่า นะครับ ออกในวาระงานกฐินประจำปีนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ดังปรากฏรายละเอียดดังนี้นะครับชุดประธานนะครับชุดประธาน นะครับชุดประธานนะครับก็ จำนวนการจัดสร้างนะครับชุดประธานชุดรองประธานอ่ะต้องบอกอย่างนี้ควบกันไว้ว่าชุดประธานชุดรองประธาน นะครับควบกันเอาไว้นะครับ จำนวนการจัดสร้างสามร้อยชุดนะครับต้องบอกอย่างนี้สามร้อยชุดนะฮะ นะครับสามร้อยชุดและ ในแต่ละชุดก็จะประกอบด้วยพระพิมพ์นะครับก็มีพระปิดตาพิมพ์ รวยล้นเหลือนะครับสององค์นะครับสององค์เดี๋ยวเราจะมาเจรไนความแตกต่างกันนะครับ มีพิมพ์นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือหลวงปู่ทวด สมีราโมนะครับ นะครับพิมพ์เตารีดนะครับแต่เป็นพระพิมพ์เนื้อผงพิมพ์เตารีดนะครับ นะครับ พระพิมพ์พระสมเด็จนะครับพระพิมพ์พระสมเด็จสมเด็จนะครับ นะพระพุทธสิรินะครับ นะครับพระพุทธสิริลีลหานะครับนะครับแล้วก็พิมพ์พระคุณแผน นะครับพระพิมพ์พระคุณแผนพิมพ์ผงไพกุมารนะครับบล็อกหนึ่ง นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่านะครับรุ่น เสน่ห์นางพญานะครับ นะครับ ข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างนะครับ นะครับข้อแตกต่างนะครับ ของ กล่องชุดประธานชุดรองประธานเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าโดยปกติทั่วไปนะครับก็อาจจะมองแล้วไม่ทราบนะครับ ให้ดูนะครับให้ดูที่นี้นะครับดูที่พระพิมพ์ นะครับพระพิมพ์พระคุณแผน พิมพ์ผงไพกุมารนะครับ นะครับที่เรียกกันว่ารุ่นเสน่ห์นางพญาเนี่ยนะฮะ นะครับที่เป็นบล็อกแรก นะครับที่เป็นบล็อกแรกนะครับ ก็เนื้อผงพระพุทธคุณนะฮะเขาก็จะมี ทา ทองนะครับทาทอง นะครับหรือทาบอลนะฮะทาทอง กับทา ซิน silver หรือเงินนะครับหรือเงินแล้วก็แบบไม่ทา นะครับดังนั้นกล่องกรรมการชุดนี้ก็จะแยกออกเป็นยางละหนึ่งร้อยกล่องนะครับก็หมายถึงว่าพระพิมพ์พระคุณแผนเนี่ยนะฮะ นะครับที่เป็นทาทาบอลหรือทาทองเนี่ยหนึ่งร้อยองค์ นะครับที่เป็นทาเงินนะครับหรือทาซินนะครับ silver ซิน นะครับ จำนวนหนึ่งร้อยองค์แล้วแบบที่ไม่ได้นะครับแบบที่ไม่ได้ นะครับ ทานะครับ หรือเป็นเนื้อผงล้วนๆนะครับอีกหนึ่งร้อยองค์นะครับดังนั้นข้อแตกต่างนะครับที่เราจะศึกษาเรียนรู้ที่ไปรับลงพรางก็คือพระปิดตารุ่นรวยล้นเหลือเนี่ยนะแบ่งออกแยกเป็น สองเนื้อนะครับด้วยประการฉนี้ นะครับคือเนื้อแรก นะครับเนื้อแรกเขาเรียกกัน เนื้อขมาก นะครับเนื้อขมากก็จะเป็นเนื้อผงพระพุทธคุณผสมคำหมากของหลวงปู่ บุตรดาปัญญาทโลนะครับก็จะมีการฝังตะกรุดนะครับตะกรุดทองเหลืองนะครับตะกรุดทองฝาบาทในทองเหลืองเนี่ยนะครับอยู่ที่ใต้ฐานนะครับอยู่ที่บริเวณ หน้าแข้งก็ได้หน้าแข้งก็ได้นะครับผม ผมจะเรียก ภาษาราชาศัพท์ว่าราชาศัพท์ว่าพระชงนะครับพระชงที่หน้าแข้งหนึ่งองค์นะฮะด้านหลังก็จะมีเหน็บจีวร นะครับแล้วโรยเส้นเกศานะครับอันนี้ให้ทราบกันว่าเป็นอยู่ในชุดนะครับอยู่ในชุด เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพกฐินก็คือรองประธานกับกับชุดประธานกับชุดรองประธานนะครับก็เนื้อหามวลสารก็จะเป็นพระผงเนื้อพระคุณผสมคันขมะ ขมะก็เลยเรียกเนื้อขมะนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเนื้อคำข้าวนะครับ อ่าน่าจะองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นเนื้อคำข้าวนะครับก็จะเป็นเนื้อเนื้อขาวเนื้อผงพระพุทธคุณสีขาวนะครับความแตกต่างนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมขันหมากก็จะเห็น นะฮะเห็นกระแสกระแสเชื้อ เนื้อชันหมากนะครับชันหมากที่แห้งแล้วนะฮะมาผสมไม่ใช่ชันหมากสดนะครับก็จะเห็น นะครับว่าชันหมากเนี่ยกระจายไปทั่วองค์พระนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลัง นะครับก็จะมีนะครับเหน็บ เหน็บจีวรโรยเส้นเกศาเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับก็ให้ดูนะครับให้พิจารณากัน นะครับ ต่อไป นะครับ ชุดกล่องเดียว นะครับชุดกล่องเดียว นะครับ ครับชุดกล่องเดียวนะครับ นะครับ ชุดกล่องเดียวก็จะเป็นชุดที่ นะครับนำมา แจก กรรมการแล้วก็แจกทานนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้างต้องแบ่งแยกออกเป็นสองเนื้อก็คือเนื้อคำข้าวกับเนื้อคำหมากนะครับ นะครับเนื้อละห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับอยู่ในกล่องนะครับอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับเป็นกล่องเดี่ยว นะครับอ่านี่เป็นเนื้อ คำข้าว นะครับก็จะไม่มีการฝังตะกรุดนะครับข้างหลังก็ไม่มีการเหน็บจีวรโรยเส้นเกศานะครับก็จะเป็นเนื้อผงพระพุทธคุณผสม ข้าวก้นบาทก็ประมาณนี้นะครับ นะครับอีกพิมพ์หนึ่งก็คือจะเป็นเนื้อนะครับเนื้อ คำหมากก็จะมีผสมนะครับผสมคำหมากผสมชันหมากของหลวงปู่นะครับที่แห้งนะครับไม่ใช่คำหมากสดนะครับก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีเหน็บจีวรแล้วก็โรยเส้นเกศา นะครับ อ่าดังนั้นเราถือว่าวันนี้เราก็จะมานะครับ บอกกล่าวเล่าถึงนะครับที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ใน ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพิมพ์พระปิดตานะครับพระพิมพ์พระปิดตา นะครับรุ่นรวยล้นเหลือนะครับก็ถือว่าพระพิมพ์นี้เราจบบริบูรณ์นะครับรู้จบบริบูรณ์นะครับ นะครับในช็อตของลับลวงพรางนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะไม่ได้อธิบายนะครับไม่ได้อธิบาย นะครับ ให้ได้ทราบกันก็คือนะครับ นะครับก็พิมพ์พระสมเด็จนะครับพุทธสิริลีลหา นะครับซึ่งเป็นนะครับ เป็นพระนะครับเป็นพระที่อยู่ใน อยู่ในห้องนะฮะอยู่ในห้องอยู่ในอยู่ในห้องรับแขกของปู่นะสมัยก่อนนะครับ นะครับก็จะมีเรื่องราวนะครับ ในการจัดสร้างที่ เราจะต้องแยกออกแต่แขนงออกไปเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อ ว่านผสมชันหมากนะครับแล้วก็ นะครับพิมพ์พระคุณแผนนะครับพิมพ์พระคุณแผนพิมพ์ผงพายกุมัน นะครับรุ่นเสน่ห์ นางพญานะครับซึ่งเป็นบล็อกแรก นะครับเป็นบล็อกแรกที่ในการกดปั๊มกันขึ้นมานะครับเพราะ สามพิมพ์นี้นะครับก็ยังมีเรื่องลับลวงพรางอีก นะครับแต่เรายังไม่สืบค้นขึ้นมานำเสนอในครั้งนี้นะครับ อ่าดังนั้นเราถือว่าเราปิดจ็อบให้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระปิดตา นะครับ ก็ถือว่าได้สดับรับฟังนะครับ ได้ทำความเข้าใจกันไปนะครับ อย่างแยบคายแล้ว นะครับ ก็ถือว่าเราไม่ได้ติดค้างนะครับ ในเรื่องพระปิดตากันแล้วนะครับ ตั้งแต่ชุดนำฤกษ์นะครับ ชุดนำฤกษ์ที่ผมนะ แล้วก็หมู่คณะบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวนปุสาวโรนะฮะวัดโป่งยางไปช่วยกันทำขึ้นมา เพื่อสร้างกระแสเพื่อสร้างความนิยมศรัทธานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นทานบารมีแก่หลวงปู่บุดดาปญญาธโร นะครับ จบจนมากระทั่งนะครับ ผนวกเอากับวัตถุมงคลในชุดงานกฐินนะครับ งานกฐินประจำปีนะครับของวัดป่าใต้นะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าวันนั้นจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าเราได้นะครับเราได้ นะครับชี้แจงแถลงไขกันนะครับ อย่างกระจ่างชัดนะ นะครับ ก็ถือว่า นะครับให้ได้เป็นแนวทางในการเล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนนะครับ รวมถึงการนะครับทำความศึกษานะครับทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ อย่างถูกต้องด้วย นะครับ ก็สรุปนะฮะง่ายๆในกล่องชุดเนี่ยนะฮะก็มีการจำนวนการจัดสร้างสามร้อย กล่องนะครับ โดยแบ่งแยกออกเป็นนะครับ เป็นกล่องละละหนึ่งร้อยองค์ก็คือพระคุณแผน นะครับ ดูที่พระคุณแผนแล้วก็ปิดทองอาทาบอลทาบอลนะครับ หรือทาทองเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยกล่องนะครับ ทาเงินนะครับ หรือ silver นะฮะหรือซิน นะครับจำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกล่อง แล้วก็แบบไม่ทานะครับ ก็แบบเป็นเนื้อผงพระคุณล้วนๆอีกหนึ่งร้อยกล่องนะครับ และก็ ชุดกล่องกรรมการกล่องกรรมการนะครับ ก็มีจำนวนการจัดสร้างเนื้อละนะครับ เนื้อละก็เนื้อ ขมากเนื้อคำข้าวนะครับ อย่างละห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ก็ถือว่าผมสรุป สุดท้ายให้ทำความเข้าใจกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระยุคช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับอ่า นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คงนะฮะ ต้องขออนุญาตนะฮะต้องขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะมาพบจะเจอกันนะครับ ในเรื่องใดประเด็นใดก็ให้ได้ติดตาม นะครับ ก็ให้ได้ติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ